ในเกมนี้นะฮะ พี่ก็จะลองมาเล่นไม่รู้จักจบ ไม่รู้จักตาย ไม่รู้จักห่าอะไรทั้งสิ้นนะฮะ นั่นก็คือโหมดซอมบี้นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะฮะ ก่อนไปเล่นเนี่ย ใจดีกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันบ้างดู เออ ถ้าเหงาก็คอมเมนต์คุยกันได้ นี่คือพวกซอมบี้ขยะที่พร้อมจะแดกหัวคุณตลอดเวลา เอาปกติยาก ยากมาก น้ำหน้าอย่างพี่ก็ต้องยากดิวะ เออ โห ขิงไปทีหนึ่ง นี่คือพวกเราที่จะต้องฝ่าฟันดงซอมบี้ขี้ข้าพวกนี้ โอ้ละเดี๋ยวเราจะดูแผนที่ว่าเราจะไปทางไหนกันต่อ โอ้โห ตอนนี้ฝนมันเข้าตาฉันนะ ฝน โอ้ย ฝนเข้าตาครับ ปัญญาอ่อน ฝนเข้าตามึงก็ปัดดิวะ คืนหนึ่งผู้รอดชีวิต โอเค มานี่คืนหนึ่งใช่ไหม คืนหนึ่งอ่ะ คืนหนึ่ง คืนสอง คืนสาม มา เรามาดูกันดีว่าซอมบี้ อ๋อ ตอนนี้มันยังไม่โผล่หัวออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมพล เตรียมพ่าย โอเค เรียกอะไรดีวะ ธนูไหม เวลา อันนี้คือความคิดส่วนตัวของพี่นะฮะ ไม่ใช่ความคิดใคร นั่นก็คือถ้าเราเรียกธนูมาเราสามารถยิงไกลได้ไง ดู มันมาแล้ว มันมาแล้ว นี่มาแล้ว ฉันจะกินตับแก มาเลย มา มากินตับ บอกเลยนะว่าตับกูเนี่ยคือแบบเยอะมาก ในท้องกูเนี่ยตับเยอะมาก ไม่ใช่อะไรนะ ตับหมูเพิ่งกินไปเมื่อกี้ <laughs> เอาละฮะ เรียกมา เดี๋ยวก่อน เอา โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ มีทองให้กูแค่อันเดียวเองเหรอ เฮ้ย นี่มันศพใครวะเนี่ย แห้งเน่าแล้วเนี่ย โอเคมา มันมาแล้ว ยิงจ้าตาย ถ้าจะเดินมาตายไม่ต้องเดินมา เออ เรียกพวกมาด้วยดิวะ เออ มา มันมาแล้ว มันมาแล้ว โอ้โห กูถอนคำพูดได้ไหมเนี่ย มาเพียบเลย มาเรียกไอตัวหอกมานะฮะ มาเตรียมตัวเพื่อน มา บังคับได้ไหมวะเกมนี้ เออ บังคับได้ว่ะ มา กูแบบว่าลุยเลยอะ คือไม่กลัวห่าทั้งสิ้น มาเลย มา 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 เดี๋ยวพวกมึงตามกูมานะเว้ย มา กูแทง แทง เดี๋ยวกูจะบู๊เกินไปเปล่า <laughs> คือมั่นหน้ามั่นโหนกมาดิ กูสู้ได้ มา ไอ้กากไอ้มา ป้องกัน ป้องกัน เออ มา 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 มึงเดินตามกูมาดิเพื่อน เอา ขอโทษที กูไม่ได้กดบุก <laughs> ไอ้โง่เอ้ย กูว่าแล้วทำไมมันไม่เดินตามมาวะ โอเค มึงลุยไปก่อนแป๊บนึง กูขอกลับก่อน <laughs> หรือว่าเราจะปล่อยให้มันตายดี มาเรียกนักดาบมาหน่อย ปล่อยให้มันตายแล้วกัน สู้เยี่ยงชีพนี่ ข้าภูมิใจนัก ข้าตายในหน้าที่ เออเฮือ เรียกนักดาบมาอีกปุ๊บ เรียกมาแล้ว มา ตอนนี้ โอ้โห มันมา โอ้โห มาเยอะมาก กูควรถอยไหมปัญญาอ่อน จะลุยทำไมก่อน จะสู้ทำไม ถอยก่อน <laughs> กูบ้าไปแล้ว โอ้ คิดอะไรอยู่วะเนี่ย โอเค ตั้งรับเพื่อน ตั้งรับ มา อย่างแรกนะฮะ ที่พี่คิดไว้ในหัว พี่จะเลือกอัปเกรดธนูก่อนแล้วกันนะฮะ คืนที่สอง ผู้รอดชีวิต มาลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนสาวโอ้มาเรามาดูกัน ไหนเพื่อนไหนมาเอาอ๋อเตรียมตัวแล้วตอนนี้มาเพื่อนเตรียมนะฮะเตรียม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 เดี๋ยวเราจะเรียกไอ้ตัวขุดแร่มาอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะรู้สึกว่ามันขุดช้ามากเลยอ่ะโอ้โหกว่าจะได้แบบว่าแต่ละบาทแต่ละอันหูยเหนื่อยจริงๆเลย ฉันเข้าใจนายแล้วล่ะว่ากว่าจะได้แต่ละอันนี่มันยากเย็นขนาดไหน ตอนนี้นะฮะมันเริ่มเดินกันมาแล้วโอ้โหมันไม่ได้มาแบบน้อยๆแล้วนะมันเริ่มมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะตอนนี้โอเคเพื่อนเตรียมตัวเดี๋ยวเรายังไม่บุกนะฮะยังไม่บุกเดี๋ยวรอเรียกธนูอีกตัวนึงก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยหรือว่าเราจะเรียกไอ้หอกดีวะ500เหรียญ เดี๋ยวก่อนดูดูก่อนดูก่อนดูก่อนโอเคตอนนี้มันมาแล้วเพื่อนยิงมันนี่เห็นไหมธนูมันดีแบบนี้แหละมันสามารถโอ้ยเดี๋ยวไอ้ห่านี่มันปาโคลนได้หรือว่ามันปาน้ำหนองมาวะเนี่ยน่าจะเป็นหนองอุ้ย เหม็นชิบหายเลยหนองอะไรวะเนี่ยอุ้ยขนลุกขนกือเอาละฮะเดี๋ยวเราจะเรียก500แล้วไปเลยเพื่อนบุกดิรออะไรเพื่อนบุกเลยธนูมึงยิงเปิดตัดต้านอุ้ยตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวก่อนติดพิษด้วยชิบหายแล้วเอาไงดีโอ้โหตอนนี้ติดพิษด้วยโอ้โหแล้วตอนนี้กูน่าจะตายแล้วเนี่ยโอ้ my god ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายเพื่อนยิงมันเอามัน เออ เอามันโอ้โหตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะถอยได้ไหมวะเราสามารถถอยได้ไหมกลับบ้านก่อนกลับบ้าน ถ้า โหมดรอดชีวิตเนี่ยถ้าเราถอยกลับบ้านมันจะมีธนูมาป้องกันไหมมันมีเดี๋ยวเราโอ้โหเดี๋ยวนะมึงมาตัวเดียวเนี่ยนะจะสู้ได้ไหมเนี่ยโอ้โห ชิบหายแล้วไม่น่าได้มั้งเนี่ยโอ้โหว่าลุยเถอะจังหวะนี้ เป็นตายร้ายดียังไงก็ต้องเอาแล้วล่ะอเล็กธนูมาตัวหนึ่งตอนนี้โอ้โหไม่ว่าจะรอดแล้วนะฮะตอนนี้มาเพิ่มเลือดให้เพื่อนเราสักหน่อยเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วตอนนี้โอ้โหไม่น่ารอดจังหวะนี้ฮะต้องใช้ตัวช่วยหน่อยต้องใช้ตัวช่วยหน่อยซอมบี้กระโดดมาแล้วมึงคิดว่ามึงมีซอมบี้อยู่คนเดียวในตอนนี้เราก็อยู่กันที่3โหมดรอดชีวิตในคืนที่3นะฮะโอเคตอนนี้เรามีหมาซอมบี้นะฮะมันวิ่งเหมือนหมาเลยอ่ะเอาล่ะพวกนายทำงานหน้าที่กันต่อไปทำงานให้มันขมักเขม้นขมงเขม่งหน่อยได้ไหมวะโอ้ยทำงานกันช้าขุดแร่กันช้าโอ้ยมึงพูดมากมึงก็มาทำเองไหมเนี่ยโอ้ขอโทษอุ้ยแค่นี้มึงก็ต้องใส่อารมณ์มากูด้วยโอ้ยใครทำก้อนทองตกไปโอ้ my god มันมาจากไหนนี่ไม่ไหวแล้วกูต้องเรียกกูต้องเรียกกูต้องใช้ตัวช่วยใครจะว่ายังไงช่างมันใครจะหาว่ากูกากเรื่องของน้องก็พี่กากจริงๆแหละโอ้ my god เอาไงเนี่ยว่ากูน่าจะตายแล้วนะยังไงต่อโอ้โห ไม่น่ารอดไม่น่ารอดเพิ่มเลือดให้เพื่อนหน่อยเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มก่อนยังไงจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้กูจะต้องเรียกยักษ์มาไหมกูจะต้องเรียกยักษ์มาไหมกูเรียกเถอะเรียกเรียกยังไงก็ต้องเรียกไม่ไหวแล้วเอาระยักษ์มึงตีให้มันกระเด็น แบง ตีให้มันตายไปเลยยักษ์ยักษ์เอามันยักษ์เอามันเอามันตีดิวะยักษ์มึงตีช้าจังวะป้อมกูจะแตกแล้วเนี่ยโอ้โหเอาไงเพื่อนเอาไงแล้วกูพูดมากกูไม่เรียกตัวไอ้นี่มาวะเนี่ยนักดาบโอ้โห เนี่ยมันเกรียนนะมันพ่นพิษได้เลือดเราก็ลดแบบฮวบฮวบฮวบแล้วนะมันก็แบบว่าพ่นพิษอยู่นั่นล่ะตีมันให้ตายตีมันให้ตายเรียบร้อยตายแล้ว โอ้ยกูนึกว่ากูจะแพ้ซะแล้วเนี่ยเอาละเพื่อนบุกมันแม่งคิดว่ามึงเก่งมึงเก่ากันบ้างหรือไงฮะเนี่ยดูดิอ่ะดูดิอ่ะมันเรียกพวกมาเยอะขนาดเนี้ยพี่จะไปสู้มันไหวไหมล่ะเออน้องๆคิดดูนะคืนที่3แล้วว่ามันก็ค่อนข้างยาก น้องๆก็ต้องเข้าใจพี่ด้วยนะมันเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยถ้ากูไม่ได้ยักษ์นี่กูคงจะตายไปนานแล้วนะฮะเอาละบุกเลยนี่เมื่อกี้กดบุกแล้วทำไมไม่บุกฮะอย่าขี้ขลาดตาขาวดิเออเราเป็นยักษ์เราต้องสู้ซอมบี้กระจอกกระจอกพวกนี้ได้เออเรียบร้อยตายไปซะเรียบร้อยเออตีมันเออนี่ที่มันถืออยู่นี่มันคือซากศพเหรอวะอ๋อเพิ่งสังเกตเรียบร้อยคืนที่3ผ่านพ้นไปด้วยดีเอาละตอนนี้เราอยู่กันที่คืนที่4กันแล้ว เอาละพวกเราเตรียมตัว ขำอะไรวะมึงโอ้เดี๋ยวก่อนนะมึงโผล่มาขนาดนี้มึงโผล่มาหน้าฐานขนาดนี้มึงก็โดนยักษ์กระทืบตายนะบอกไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะหาว่าบอสเตือนเออนี่เออเอามันเรียบร้อยโอ้โห ตีเละเป็นโจ๊กเลยฮะโอ้โห เรียกได้ว่าโจ๊กอันนี้ไม่ต้องต้มเพราะว่าโดนเจ้ายักษ์กระทืบแหละเละไปแล้ว โอ้โหตอนนี้เดินมาโอ้โห คานมาด้วยทำไมขามึงเป็นอะไรเดินไม่ได้หรือยังไงฮะมึงต้องคานเนี่ยโอเคมาจัดการมันเลยเพื่อนนี่เราก็มีซอมบี้ด้วยเออเราก็มีซอมบี้นะเว้ยไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะเราก็มีนะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะ มันมีตัวขุดอ้าวชิบหายแล้ว โอ้ยคนงานกูตายห่าเรียบก็ลืมดูโอ้โห เอาละฮะเดี๋ยวเราจะซื้อนักธนูนะฮะเดี๋ยวรอดูก่อนว่าเมื่อไหร่มันจะเช้า เวลามันโหรอให้มันเช้าเนี่ยมันนานจังวะกว่าจะเช้าโอ้ยเอาละฮะตอนนี้ซอมบี้ของเราป่าน้ำหล่อน้ำหนองน้ำเหลืองอ้าวทำงานกันยังขมักเขม้นกันหน่อยดิวะเฮ้ยขุดไวๆเออตอนนี้ดูดิซอมบี้ตัวนี้มันค่อยๆคานมามันค่อยๆคานมาไม่ต้องกลัวหรอกซอมบี้พวกเนี้ยมันค่อยๆคานมันคานช้าไม่ต้องกลัว เอาละถึงเวลาที่เราจะต้องบุกกันบ้างแล้วโห จะตีให้ขี้แตกขี้แตนเละเป็นโจ๊กเลยพวกมึงนี่จะได้รู้ว่ามึงมาห้าวผิดคนแล้วนี่ยักษ์ตีเลยพี่ยักษ์เออตีมันโอ้โหกระเด็นเป็นแมงหวี่เลยฮะเออตายแม่งตีลังกาเป็นปลาปลากระเป้ากูพูดอะไรของกูเนี่ยตีมันให้ตายเลยที่พูดมากๆนี่ไม่ใช่เลยฮะกลัวน้องๆเหงา นี่ไม่ต้องเรียกเลยนี่มีพี่ยักษ์กับธนูนะฮะเดี๋ยวเรียกไอ้หอกมาอีกตัวหนึ่งดีกว่าชนะไหมชนะแล้วเรียบร้อยตอนนี้เราก็เดินทางมาที่ด่านที่5คืนที่5กันแล้วโอเคเรียกไอ้คนขุดแร่มาโอ้มาโอ้โหตรงนี้มีแร่อยู่ตรงนี้ดูดีว่าซอมบี้เนี่ยมันจะมุดหัวมุดโผล่มาทางไหนเรียกธนูมาเรียบร้อยดูดีว่ามันจะมายังไงมาอย่างโอ้โหชิบหายแล้วมันวิ่งมาเป็นหมาบ้าเลยเนี่ยมึงโอ้โหใครก็ได้เอายาฉีดยาหมาบ้ามาทีมาฉีดไอ้ซอมบี้พวกนี้โอ้โหชิบหายแล้วกูจะเอายังไงกันดีเนี่ยโอ้โหมันวิ่งมาเป็นหมาบ้าเลยมึงโอ้โหตายแล้วไม่ตายวันนี้จะไปตายวันไหนเนี่ยตีเออพี่ยักษ์ตีดิเออตีเทกระจาดพวกมันเรียบร้อยทำไม นี่ตีเป็นแมงหวี่แมงเม่าเลย เดี๋ยวกูจะจับพวกมึงเนี่ยไปเผาไฟ เออ โอ้โห มันมาแล้ว มันวิ่งเป็นหมาบ้าเลย โอ้โห ตอนนี้เรียกธนูมา เรียกธนูมา เออ ยังไง มึงเจอพี่ยักษ์กูคนเดียว มึงก็หงอกกันแล้วล่ะ บอกไว้เลยนะซอมบี้ อย่าคิดว่ามาห้าวกับพี่นะฮะ ห้าวผิดคนแล้ว นี่ตีให้ตายไปเลย นี่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ ตอนนี้มันลามปามมาเย็นป้อม เฮ้ย มันหล่อยป้อมว่ะมึง มันหล่อยป้อม ชิบหายแล้ว ตอนนี้ตังค์กูก็ไม่มีด้วย น่าจะตายห่าแล้วชีวิตกูเนี่ย ชีวิตตอนนี้ไม่น่าจะเหลืออะไรแล้วนะฮะ เหลือแค่พี่ยักษ์ตัวเดียวเนี่ย เรียบร้อย เออ ตายซะ โอ้โห ฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง ตกใจหมด โอ้ย ฝนก็ตก ฟ้าก็ผ่า ซอมบี้ก็มา จะเอายังไงกับชีวิตวะเนี่ย เอ้ย ตายหมด ซอมบี้มึงตายให้หมด ทำไมตายยากตายเย็นอะไรขนาดนั้นนะ โอ้โห ชีวิตนี้ โอเค เหลือเงิน 114 บาท ไม่มีตังค์แล้ว มาม่าก็ขึ้น ไม่มีตังค์ซื้อมาม่าแล้วมั้งตอนเนี้ย โอ้โห ตายให้หมด ตาย เออ อื้อหือ มึงมาไม่หยุดยั้ง แล้วเมื่อไหร่จะเช้า พระอาทิตย์จ๋า เมื่อไหร่จะขึ้น โอ้โห คิดถึงจริงๆ พระอาทิตย์จ๋า เมื่อไหร่จะขึ้นล่ะ โอ้โห แล้วซอมบี้ก็มาไม่หยุดยั้ง ตอนนี้นะฮะ ก็เหลือพี่ยักษ์เราตัวเดียวเท่านั้น ตีให้ตายเลยเพื่อน เออ ตายซะ ตายซะ กูบอกเลยว่าตอนนี้อยากจะกลับบ้านไปนอนมาก โอ้ย ง่วงจริงๆ เลย